สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง d w a Spin นะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Natalya นะครับผม โอ้โหมาถึงนี่ยอนเราโดนลุมกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โหใจเย็นๆพี่ครับพี่ครับ ผมบอกให้ใจเย็นๆไง ไหวไหมเนี่ย กลัวยอนไม่ไหวมากเลยอะ ยอนอีกแล้วยอนโดนแข็งอีกแล้วน้องน้ำแข็ง จะแกล้งยอนฉันเอา
My path is paved with bones and blood.
เราต้องส่ง skill หนึ่งไปทักทายสวัสดีจ้า ต้องลุยแล้วนะคะจังหวะนี้ลุยอ้าว โดนแช่แข็งมันได้ว่า first blood มันได้
Death rattle is gonna be music to my ears.
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ต้องได้คิวแล้วต้องได้ต้องได้นั่นแหละได้
Enemy. Been defeated. Double kill. Ultimate.
เอาไวโอเลตยืนนิ่งทำไม AFK เหรอ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เมื่อกี้ยังเห็นบัตเตอร์ไฟอยู่เลยสงสัยคงต้องเดินไปหลังพุ่มนะเนี่ย จะเจอไหมนั่นไง เร็วๆสิซานิด
Ultimate.
เราก็ต้องเข้าไปตอดป้อมนะคะ ตอดรอซานิกลับมา
อย่างนี้ต้องเจออันตีแล้วป้า มาข้างหลัง เพื่อน
Your team has destroyed a tower. Rally for a team fight.
มาดิ ดักรอเลยเนี่ย วินางหลบได้ เหมือนนางรู้เลย เข้าไป โอ้ยชุลมุนกันไปหมดเลยไม่รู้เลยตอนนี้ใครเป็นใครตาย คนตัดต่อคือสิตายได้นี่
Has been defeated.
อ้าย
An ally has been defeated.
ไม่ตายจนได้
An enemy has been defeated. Enemy double kill. Retreat. Your team has destroyed a
Tower.
ในขณะที่เราวุ่นวายกันอยู่นั้นยอนเราก็ไปตีป้อมอย่างสบายใจเฉิบ ไม่รู้ความเป็นความตายใดๆ ต้องรอซื้อบัตเตอร์ไฟ
An ally has been defeated.
อะไรกันครับเนี่ยโดนแข่งทั้งที่บินอยู่เนี่ยนะ
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไร้กาจ
An ally has been defeated.
จ้างให้ก็จับไม่ได้
An enemy has been defeated.
แครี่นี่สายตีป้อมนะคะทุกคน แต่มันจะมีบางเกมที่เราไปเล่นแล้วเนี่ย ดันเจอเพื่อนที่เอา carry มา3ตัวแล้วไม่ตีป้อมกันเลย ให้ mage ไปหยอดติ๊ดติ๊ดติ๊ดอีกอ่ะ โอ้โห mage ก็กว่าจะตีเสร็จ หนูลูกน้องด้วง หนูจะตายเพราะป้อมไม่ได้นะ หนูคือรีบร้อนแท้ ทำเก่ง เดี๋ยวกันให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวมันมา ว่าแล้ว นั่นไง ฉันตาย ฉันตายแน่นอนจ้าช็อตนี้
Look ultimate! I'm in charge now.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. I see all.
ไม่ได้ป้าเพื่อนเรากำลังโดนรังแก
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
My path is paved with bones and blood.
An ally has been defeated.
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. See all. Clear the minion wave. Fireball. Kratos has been defeated.
เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันค่ะ เสียงน่ารักจังครับ อายุเท่าไหร่ครับ มีแฟนหรือยังครับ ทำไมไม่ให้เห็นหน้าครับ ข้อแรกนะคะ ปีนี้อายุ 20 ปีแล้วค่ะ มีแฟนแล้วค่ะ ตอนนี้คบกันมาจะ 3 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ทำไมไม่ให้เห็นหน้าคือส่วนตัวเนี่ย ตัวเองเป็นคนไม่ชอบกล้องค่ะ เป็นโรคประมาณว่ากลัวกล้องเลยก็ว่าได้นะคะ แต่เวลาถ่ายบัตรประชาชนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องฝืนใจนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันจำเป็น ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถให้เห็นหน้าได้จริงๆ ขอโทษค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถถามเข้ามากันได้เลยนะคะ ไปหยอดป้อมกันต่อเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว ดูแนวโน้มว่าเพื่อนจะมาไหมก่อน โอเค เพื่อนมาก็ตอดป้อมเลย
Your team has destroyed a tower.
ก็จะมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าพี่ช่วยสอนหนูเล่นได้ไหมคะ เพราะว่าหนูไม่เข้าใจค่ะว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหนนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาสอนในคลิปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปสอนเล่นเฉพาะน้องโดยเฉพาะเลย ไม่ใช่ <laughs> คือตื่นเต้นไม่เคยมีใครบอกให้สอนเล่นเกมนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาสอนนะคะ อย่าน้อยใจนะ บางทีก็อ่านแชทบ้างไม่อ่านไม่ใช่แชท อ่านคอมเมนต์บ้างไม่อ่านบ้างบางทีจะเข้ามาอ่านก็ลืมนะคะ เป็นคนขี้ลืมง่ายมากเนาะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ อ้าว ป้อมแตกหมด คนก็ตายหมด อย่างนี้ก็สวยสิครับ ผมก็ลุยป้อมอย่างเดียวเลยฮะ ไปเพื่อนๆลุย แตกแล้ว ชนะไปแบบใสๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ